เมื่อเร็วๆนี้มหาวิทยาลัยรังสิตนำโดยท่านอธิการบดี ดอกเตอร์อาทิตย์ อุไรรัตน์ ได้จัดงานแถลงข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภายใต้ชื่องาน ตายแล้วเกิดใหม่ ชาตินี้ต้องดีมากกว่าชาติที่แล้ว เพื่อการเดินหน้าพัฒนามหาวิทยาลัยสู่ความเป็นเลิศ และฉลองความสำเร็จจากผลการประเมินดีมากจากสมส ทางมหาวิทยาลัยยังได้มีการประกาศแผนพัฒนามหาวิทยาลัย ด้วยการวางแผนสร้างอาคารใหม่ หก อาคาร ที่มีความทันสมัย ครบวงจร และสอดคล้องกับการเรียนการสอนภายใน สาม ปี ใช้งบลงทุนกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาท
หลังจากที่เราเจอน้ำท่วมหนักนะครับ ตอนนี้เรารอดแล้วเราก็เลย ชีวิตนี้ต้องเกิดใหม่ ต้องอวตาร ฉะนั้นทิศทางของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยคงจะต้องนวัตกรรมอย่างรุนแรง เราก็จะต้องพัฒนาทั้งกายภาพทั้งบรรยากาศไปในทิศทางที่เราฝันว่ามหาวิทยาลัยในฝันของเรานั้นเป็นอย่างไร
ใหม่ Mitsubishi Mirage ให้คุณไปได้ไกลกว่าถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร